น้ำตกหงาวเด่นตระหง่าน เขาหัวล้านลานเสน่ห์ สวยสุดเท่วังมัจฉา ปูเจ้าฟ้าแหล่งกำเนิด อร่อยเลิศกาหยูคั่ว เลื่องลือทั่วตักบาตรเทโว โกมาซุมกล้วยไม้ป่า ทรัพย์ล้ำค่าป่าชายเลน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะนำทุกท่านค่ะไปชมวิถีชีวิตชุมชนคุณธรรมวัดบ้านหงาวนะคะ อยู่ที่ตำบลหงาวอำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะ ซึ่งอยู่ที่ตำบลหงาวอำเภอเมืองจังหวัดระนองแห่งนี้ค่ะ สำหรับชุมชนคุณธรรมวัดบ้านหงาวนะคะ ก็จะมีของดีต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน วัฒนธรรมประเพณีนะคะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ขึ้นชื่อ แล้วก็เป็น ของดีของเด่นของจังหวัดระนองที่ปรากฏอยู่ในคำขวัญจังหวัดระนองนะคะ นั่นก็คือกาหยูหรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้น้องกาฟิลก็จะพาเราไปชมการคั่วกาหยูแบบโบราณนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ งั้นเราไปชมกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านวัชรีแล้วค่ะ ร้านวัชรีนั้นมีทั้งกาอยู่แล้วก็ของฝากมากมาย
ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ และที่นี่เป็นแหล่งคั่วกาหยูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่เราก็มาถึงร้านวัชรีของฝากแล้วนะคะ ที่นี่เป็นแหล่งคั่ว กาหยูที่สำคัญด้วย แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ชุมชนเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ โอ้ยละลานตาค่ะน้องกาฟิลเราไปดูอะไรกันก่อนดีคะเนี่ย
เราไปดูวิธีการผลิตกาหยูกันก่อนดีกว่าไหมคะ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็
มาดูของฝากกัน
มาดูของฝากกันค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราได้พาท่านมาชมการเผากาหยูค่ะ จะเป็นการเผากาหยูธรรมชาติค่ะ ของร้านวัชรีนะคะ ตอนนี้เรากันได้ทำการเผากาหยู กาหยูที่นี่จะเป็นกาหยูที่ เผาธรรมชาติที่จะมีรสหอมหวาน คือมันจะเผาแล้วจะมีน้ำมันออกมานะคะ จะมีน้ำมันออกมาแล้วน้ำมันนั้นจะทำให้มีรสชาติของความหอม สูตรดั้งเดิมตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาแล้วค่ะที่เราได้ทำการเผากาหยูชนิดนี้นะคะ ถ้าท่านทั้งหลายถ้าผ่านมาทางนี้ก็แวะมาชมมากันได้นะคะ
อุ้ยเม็ดกาหยูคั่วของโปรดของพี่เดือนเลยค่ะกาฟิลนี่กินได้เลยนะ
กินได้เลยค่ะ
เขาให้ชิมฟรีใช่ไหม
แน่นอนค่ะ
อืม
อืม
กรุบกรอบ
มันมาก
มันด้วยค่ะ จริงๆแล้ว
หอมมากเลยนะคะ
มันต้องบี้เม็ด บี้เปลือกออกก่อนนะคะ <laughs> ไม่ใช่บี้เม็ดค่ะ ก็คือเราจะต้อง นะคะเอาเปลือกมันออกก่อน จริงๆแล้วกินทั้งเปลือกได้ไหมน้องกาฟิล
สามารถกินทั้งเปลือกได้แต่ว่ารสชาติมันก็จะแบบขมนิดนึง
จะเฟื่อนๆขมๆนิดนึงอันนี้เขาเผาแบบร้อนๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่อันนี้จะเผาแบบโบราณกัน
ได้ยินเสียงเคี้ยวไหมคะกรุบกรอบออกสื่อไหมคะ นอกเหนือจากการผลิตเม็ดกาหยูคั่วแบบโบราณที่มีชื่อเสียงแล้ว พลังบวรในชุมชนคุณธรรมวัดบ้านหงาวยังได้ร่วมกันสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชนและเป็นสัญลักษณ์ทางด้านการท่องเที่ยวอีกด้วย โดยนำสัญลักษณ์ลูกกาหยูหรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาสร้างสรรค์เป็นของใช้และของที่ระลึก เช่น พวงกุญแจ ตุ้มหู และเครื่องประดับ และยังออกแบบผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย หรือ ซีพอต จากวัสดุของเหลือใช้จากธรรมชาติ ให้มีความกลมกลืนกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชน เช่น นำกะลามะพร้าวมาประดิษฐ์เป็นของฝากของที่ระลึก ในรูปแบบของเต่ามงคล ปลาต่างๆ รวมถึงตุ๊กตา ซึ่งมีความหลากหลายและน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ เราได้ของฝากกันเรียบร้อยค่ะน้องกาฟิลไปที่ไหนกันต่อดีคะ
แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปวัดบ้านเหงากันค่ะ
ค่ะ ไปสักการะหลวงพ่อดีบุกวัดบ้านหงาวกันนะคะ โอ้สวยจังเลยค่ะน้องกาฟิล
ที่นี่นะคะก็คืออุโบสถวัดบ้านเหงาค่ะเดี๋ยวน้องกาฟิลจะพาพี่เดือนแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านเข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่นี่นะคะมีหลวงพ่อดีบุกซึ่งมีองค์เดียวในโลก
อืมค่ะ
ทำมาจากแร่ดีบุกแท้ทั้งองค์เลยค่ะ
และดีบุกทั้งองค์
ใช่ค่ะพี่เดือนอยากรู้ไหมคะเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวไปชมกันนะคะอยากเห็นเหมือนกันค่ะจริงๆแล้วได้ยินชื่อเสียงของระนองเนี่ยค่ะในเรื่องของการเป็นเมืองที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเหมืองแร่ดีบุกมาช้านานเนาะแต่ว่ามันเป็นแนวคิดที่ดีมากๆเลยนะคะที่เอามาสร้าง เอกลักษณ์แล้วก็อัตลักษณ์ของชุมชนแห่งนี้นะคะ ภายในอุโบสถวัดบ้านหงาวเป็นที่ประดิษฐานของพระประธาน มีนามว่าหลวงพ่อดีบุก เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยมีชื่อเป็นทางการว่าพระติปุกะพุทธมหาสักยมุนีศรีระนังอันมีความหมายว่าพระพุทธรูปดีบุกองค์ใหญ่เป็นสิริมงคลและศักดิ์ศรีของเมืองระนอง เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อดีคะ
เดี๋ยวเราจะไปกันที่สวนเฉลิมราชกันค่ะ
อ๋อค่ะ มีพิพิธภัณฑ์ด้วยใช่ไหมคะที่พี่เดือนทราบมาค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือนอกจากอุโบสถวัดบ้านเหงาที่สวยงามแล้ว ก็จะเป็นในส่วนของ
ศูนย์วัฒนธรรมไทยชุมชนค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยอยู่ตรงกันข้ามกันค่ะ
อ๋อค่ะ ตอนนี้ก็จะเข้าไปในนี้ก่อนใช่ไหมคะ
มาถึงข้างหน้าแล้ว ใช่ค่ะ ที่นี่นะคะก็เก็บรวบรวมพระราชกรณียกิจรัชกาลที่
ค่ะ
9 และก็พระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ
อืมค่ะ เพราะพระองค์ท่านเคยเสด็จเยือนเมืองระนอง
มาเยือนที่จังหวัดระนองค่ะ
พี่เดือนพอจะมีข้อมูลอยู่ว่าท่านเคยเสด็จมาเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2502 นะคะ ก็จะมีซุ้มประตูที่พระองค์ท่านเสด็จผ่านตำบลหงาวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนนี้นะคะก็คือเก้าอี้พระที่นั่งของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ค่ะ
เมื่อเสด็จครั้งมาเยือนบริษัทไซมิสตินที่ตำบลหงาวค่ะ
อ๋อค่ะ ศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช ชุมชนคุณธรรมวัดบ้านหงาว เป็นศูนย์กลางให้เด็ก เยาวชน และนักท่องเที่ยว ได้เรียนรู้และแสดงถึงความจงรักภักดีที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ชุมชนที่นี่ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต ผู้คนในชุมชนมีความพออยู่พอกิน หาเลี้ยงชีพ พึ่งพาตนเองได้ และยังมีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นให้ลูกหลาน รวมถึงผู้สนใจ ได้เรียนรู้วิถีชีวิต รากเหง้าความเป็นมาของชุมชนอีกด้วย ไปไหนกันคะกาฟิล
เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลากันค่ะ ที่นี่นะคะก็คือวังมัชชามีปลาเยอะมาก
อ๋อค่ะ วังมัจฉา
ใช่ค่ะ
อยู่ภายในวัดบ้านหงาวนะคะ
ใช่ค่ะ
ร่มรื่นดีนะคะ โอ้ เยอะมากเลย เดี๋ยวนะคะ ขอโกยไปไกลๆนิดนึง โอ้ ต้องให้แบบไกล
นี่นะคะวัดบ้านหงาวหนูรู้สึกภูมิใจมากเลยที่หนูเกิดมาเป็นคนหงาวเพราะว่าที่เนี่ยมีธรรมชาติแล้วก็อากาศที่บริสุทธิ์มากๆแถมที่นี่มีภูเขาหญ้าที่แบบสวยมาก
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
และหลังจากออกวันพรรษาจะมีการจำลองพระสงฆ์เดินลงมาจากบันไดจำนวน343ขั้น
อ๋อ ตักบาตรเทโวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โด่งดังอยู่
นั่นคือการตักบาตรเทโวที่มีการจำลองเหมือนกับพระพุทธเจ้าลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ค่ะ
ในวันแรม1ค่ำเดือน11ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาพี่เดินไปชมภูเขาเหงาดาวดึงส์กันค่ะ
ค่ะ 343 ขั้น
ใช่เลยค่ะ
โอ้สูงเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วกาฟิลเคยเดินขึ้นไปถึงไหมคะ
เคยค่ะแล้วก็ชอบมาเดินช่วงเย็นๆได้ออกกำลังกายด้วย
อ่าใช่ค่ะใช่
ที่นี่วิวดีมากเลยนะคะพอขึ้นไปอ่ะจะเห็นภูเขาแบบเยอะมาก
ค่ะ
ตอนที่หนูเป็นมัคคุเทศก์เขาก็บอกว่าสามารถมองเห็นเขาได้ถึง60กว่าลูกที่นั่น
ค่ะ อ๋อค่ะอุ๊ยอันนี้เป็นบวรออนทัวร์วัดบ้านหงาวเป็นการขับเคลื่อนด้วยพลังบวรนะคะของชุมชน คุณธรรมวัดบ้านหงาวนะคะ
ชุมชนคุณธรรมวัดบ้านหงาว สำเร็จได้ด้วยการขับเคลื่อนด้วยพลังบวร โดยที่วัดบ้านโรงเรียน ร่วมมือร่วมใจการพัฒนากิจกรรมที่เกิดขึ้นในชุมชน โดยที่ชาวบ้านหรือวัดบ้านโรงเรียนนั้นมีกิจกรรมอะไร เราก็มีความร่วมมือร่วมกัน กิจกรรมร่วมกัน โดยที่สมัครสมานก็จะเกิดความสามัคคีปองดอง ถึงแม้ว่าในพื้นที่จะมีศาสนาหลายศาสนา มีทั้งพุทธก็ดี อิสลามก็ดี คริสต์ก็ดี ก็ยังอยู่ร่วมกันได้ โดยที่ไม่เกิดปัญหาในสังคม ขอเจริญพร
เหงาเนี่ยเราต้องมีภูมิคุ้มกันนะครับในเรื่องของการ สร้างของ วัฒนธรรมในชุมชน นะครับการสร้างวัฒนธรรมในชุมชนเนี่ยเราก็จะมองถึงในเรื่องของการลักเล็กขโมยน้อย การมีอาชญากรรม โอเคนะยาเสพติดและใบมุกต่างๆนะครับ นอกจากนั้น เหงา ก็เป็นชุมชนทางด้านวัฒนธรรมนะครับเราก็มีตลาดของชุมชน นะครับซึ่งตลาดของชุมชนนี้เนี่ยมีความแตกต่างจากที่อื่น นะครับตลาดแห่งนี้เนี่ย สื่อให้เห็นว่านะครับชุมชนได้มีการค้าขาย มีการ ทำกิจกรรมร่วมกันของ ทางด้านวัฒนธรรมต่างๆในที่นี้นะครับซึ่งตลาด ของชุมชนบ้านทุ่งเหงา นะครับเราก็จะมีวันอาทิตย์ นะครับ ทุกเย็นวันอาทิตย์ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ตลาดแห่งนี้เนี่ยมีความแตกต่างตรงที่นะครับเราจะรับนักท่องเที่ยวนะครับ โดยใช้รถสองแถวไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดระนองนะครับรับส่งนักท่องเที่ยว นะครับที่มาเที่ยวในตำบลเหงานะครับนอกจากนี้สถานที่ท่องเที่ยว หรือแหล่งต่างๆนะครับก็จะมีเช่นบ่อน้ำร้อนนะครับบ่อน้ำร้อนของจังหวัดระนองเป็นบ่อน้ำร้อนที่มีคุณภาพที่ดีนะครับเป็นบ่อน้ำร้อนที่ไม่มี กลิ่นกำมะถันนะครับนักท่องเที่ยวหลายๆท่านก็ชอบในสิ่งตรงนี้นะครับหลังจากมีบ่อน้ำร้อนแล้วเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าของเหงาเนี่ยจะมีภูเขาหญ้านะครับภูเขาหญ้าที่เป็นเอกลักษณ์นะครับของจังหวัดระนองนะครับ หลังภูเขาหญ้าเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของ ป่าชายเลนนะครับป่าชายเลน แล้วก็สถานที่อื่นๆนะครับที่สวยงามนะครับก็สามารถเชิญชวนนักท่องเที่ยวสามารถเชิญชวน บุคคลที่นะครับต้องการที่จะเที่ยวจังหวัดระนองหรือตำบลหงาวของเราเนี่ยนะครับให้ รับรู้ถึง วัฒนธรรมที่อยู่ในชุมชนนะครับมีโฮมสเตย์นะครับมีวัฒนธรรมในเรื่องของอาหารหลายๆอย่างเช่นยาวเย หรือว่า อาหารที่มีแต่เฉพาะที่จังหวัดระนองหรือตำบลหงาวเท่านั้นส่วนที่อื่นไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับให้มาเที่ยวในจังหวัดระนองนะครับแล้วก็ รับกับธรรมชาติดื่มด่ำกับวัฒนธรรมท้องถิ่น แล้วก็สิ่งต่างๆนะครับในชุมชนนะครับก็ขอเรียนเชิญครับผม
จากการมีส่วนร่วมของพลังบวร ร่วมกันสร้างชุมชนคุณธรรมวัดบ้านหงาว ที่อยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัย แบ่งปันกัน ช่วยเหลือกัน และอยู่ร่วมกันแบบเครือญาติ สร้างความรักความสมานสามัคคี ร่วมกันผลิตของดีในชุมชน เป็นของฝากของที่ระลึกที่มีอัตลักษณ์เป็นของตนเอง มีตลาดนัดวัฒนธรรม มีถนนคนเดินทุกวันอาทิตย์ ช่วยสร้างความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจ และส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนและท้องถิ่นเป็นอย่างดี บวรออนทัวร์พร้อมต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน อิ่มเอมไปกับมรดกทางวัฒนธรรม และธรรมชาติที่งดงาม ณ ชุมชนคุณธรรมวัดบ้านหงาวแห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ